<Yeah. S 1> สวัสดีสวายดีสวัสดีสดพ่อแม่พี่น้องสวายดีเอฟซีเบิร์ดสุขสุขคนเดอ้อยินดีตอนรับเขาสู่ซ่องหนังตต้ซาวราวคือเก่าเดอ้อพี่น้องตอนนี้หนังตต้ก็ไลยเมนูเรสเ,เนาะพี่น้องอาหารบ้านหน้าเขาคือนี่พี่น้องนูนูหน้าเนาะน,น,น,นูหน้าหญ่พี่น้องนูแพงนี่แหละนูหน้าหญ่อันน่ะสมสาามาซีเนทะ่าไหร่มาเนาะมันเป็นอาหารธรรมชาติพี่น้อง อันนูน่นาจากทงให้ทงหน้ามันเป็นของกินจากธรรมาซาที่หากินย่กเนาะพี่นนองเออไกลเห็นเอ็มเชียงเนาะที่หากินยากเนาะนี่ตอนนี้น้องตายกันสีมะเห็ดขวัขววนูหน้าพี่เ้างโอ้ยขวนี่กันอันนั้นม้าควบมันจนจนพุ่งออกมามันควบไรเดี๋ยวมันก็เอาขึ้นมาให้น้องตายเนาะนี่โตมักงหนึ่งเลยนี่พี่นนอะ มุอนี้น้องตายก็ได้อาหารแดงเนี่ยเนาะก็คือขัวนู้น่านั่นเองเนาะมาเบิ่งพี่น้องว่าน้องตายเซตยังไงตัวนี้นี่เป็นใหญ่ที่สุดเลยในใหญ่ที่สุดของหนูมันเป็นนูอันนี้ดินูหน้ามันกะบางตัวมันชิ้นยกว่านี้เนาะแต่่าตัวนี่เป็นใหญ่สุดน้องตายเห็นมันซ่อมซ่อมเอานี่้ลยมือเนาะพี่น้อกมันซ่อมเอานูตัวนี้นี่ไลยมือแต่บาตวมันกระลังได้มาอนี่ พี่นอเอาไปบังกระเด้่น้องลงายสิไปเห็ดขวนู่น้า,าก่อนไปครัส้มกาฝาก็ได้ก็แทรกก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เนเ้อพี่นอไปไปบังกระเด้อเซเซเอันนี้ก็เป็นมีที่ทอนคนมัน,นะมนเนาะมันมมีเทียนเด้ถามีเทียนกับเอาเทียนมาตบแล้วก็หล่อออกมันง่ายอันนี้กับมีที่ทอนคนเป็ดคนไก่กับแนวนี่แหละพี่นอดว้วงกำหอนก่อนมันจัง คนมันจังสีได้ออกเนาะขม h o อนก็นไปจะหอน n ก็ไ,ได้เย้ยให้บาเลยไปออก,กนเลยโลกคนนู่นี่ก็เป็นข้องที่อยากเติบ หากินอยากได้หนูนี่งานนี้มันสิบันขนาดนี่หามันกระโดดแนวนี้เลยหามันหนี่ดกสบายอยู่แต่ว่าค้นมันหนีคนค้างยากแน่เนาะหนู มันเป็นนูแพงเลยนูนหนะนี่ถืนอน้นำหอนมันก็อยากง่าย นี่ก็บออยากหอนไปไดยโอ้ยเจพเอ็นเอ็มเอาเอาน้าเอาเอาหน้ามั้สาวเนี่นี่สองจอเลยข้างขึ้นไฟจูไฟขึ้นเลยหน้ามันบ่อยากหอนไปไดยขัวเอามันจากอิ่มขั้นโบขัวนี่บอิ่มเด้เบิร์ตข้อขัว หน่าม <úng> e e ันบม่หอยมันกะหนามันบม่หอยมันหลดเบออันนี้เนาะแต่ว่างมือบางเกาะไงคนดวางได้แล้วแล้วแต่วันคนนี่มันออกเนี่ย ไปแน่ก็เอาเขาเอาเบ็ก็โอ้โอ้โอ้นังนังหนูนี่คล้ายๆกับหมูด้วนังมันนี่คล้ายๆคือกันนังขวาวขาวนูอ,อยู่หวานถ้ามันโบขึ้นนูอ,อยู่แถวตลาดได้พี่น้อง มันกินขอ,องส้งกระโปงอันนี้มันกินพวกแมงมัยเนาะกินมแมลงกินตักแตนีนตะยางไปอันนี้บริกกินส้งกระโปงเลยนูอยู่หน้านี่มันอยู่แ ok ok ถวกุ๊กใหม่แถวก๊กแก่แง่หนามถมแง่นี้มันจะเข่าหูนะ้เนาะเข่าถาม,มันมากวดเอาเล้ถมมันคนไหนเนี่ย Okay, it. มอนไ้มันลำหอนมันอันนี้มันกระจีดนกออกไม่แน่คน,นมันถือลำหอนขั้นบ่ถือลำหอนนี่มันอยากดึงออหย่าเ<ป>าาห่อแมเขาหมากูะมอวอ เอาโนมาอเนาม่ไใ่อะอเี้ไปเส่หมัน้่ไยไหนตาดดตงล้นนก็คืออะไรเี้ยจานเพาะนี้เนาะเอาให้มันเดองเดือดนะพี่เอเพื่อให้คนที่มันลกบอกให้มันออกเวด

khốn nó ก็อยากเบิดไป bớt เนาะมัน Nó เนี่ยพี่น้องเอ้ย nó ยกมา này, ừ,

อมีดไว้ในแอนอ้ทางไนมันพี่ดอกมันสิบ่มีอีหยังเด้อได้ทางนวันนี้ขีมันก็บ่มียนี่มัดโนมัดตามันออกก่อนมันกางมันนี่ก็กลัวกันเนาะ มมีแนวทิมนะทิมแต่แต่ใสมันใสดำๆมันเนาะใสมันกระสีใสเอาอะไรพี่น้องสีนมันก็คือสีนมูนี่พี่น้องสีนูกะคล้ายๆสีนมูสีนไก่อะไรนั่ะเลย tắp tòa nha yên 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 นูหนูใหญ่บกจกไปอันก็บกจกไตัวบกใหญ่มันใส่อยู่ในข้าหน้าพดีดเียเตีมันขวดจนใหเตีนก็ใสหมาเนี่ยวอีอันเอ้มันเห็ดเผินเนาะเคยแล้วบนี้อะมันกินเล้หัวมันมันบกินนะพามันครบไปีซื่อจริงนมัน หมนกินใหมัหมันทามันขวดจนเนขนาดสดเออบัดจีคนเอาให้มันกินจขวดได้น่เออขวดจะทำอย่าตีงายตีเะกะะอีอันขวดวดนยังจะมาตัดจะแเะเคียงนี่เห้ทมันเคียงเปื่อยในแด้ ดูมันบ่มีบ่อือเออมีดูมัน้จะได้กินนะขัวขัวดขัวขัวใส่ผักขาดได้ดายอือนี่ว่าะผักขาดมันจังอัะนะมูิเอียงเลยต้อใสอันนี้เนาะมบเอียงหรอมเอียงเนาะไส้รสคจะกินหรอสจะกินยังให้นุ่งก็อยากกินเขียดนะมูบอียงเลยาใส่มันกตบ่มีให้บอสิ แซบแด้หนูน่ะแซบแด้มันบ่คือหนูอั่นน่ะเนาะนูกุเทบนี่เห็นก็ยังอะเหยงน่ะมันงกุเทเนาะกินของสรกแด้โตแทแข็งเวลามันันล่นออกนั่นแต่ท่ออ้ยังยบ่อยากนูน่เบิ่งออันว่าบ้านเฮาว่านูหายากหายากแล้วเป็นนูหน้าอนากินมันกินของธรรมาต แม่นเอาหนกิน hmm. so sure. oh, ่มจะแมาสิไปสบอย่าตีงที่เกาอื้นกันจไปเออสิไปอช้ง โม่พอมื้นน่าต้องเปล่าข้เส้นโอ้ยมื้นก็จะไปข้ากรเห็ดคนมารบมางันเนี่ยไก่บื้นก็ไปกันร่าใบไก่เหรอนี่ยใช่โจ๊กแล้วก็แกส้น้อยเดียวนะพูเขาจา เอามาขวาัวห้ยสีมันโฮสก่อนจงปรุงแล้วพี่นนองขัวเชงว่าเิงไข่ปตอนใหญ่ๆเนี่ยนี่มันจะเต็มปากเต็มคำนะ ก็คั่วจนทอดีนาจะเอาเป็นนัวใส่ี่นเองขาดบะรก็เป็นนัวเป็นนัวแต่กผิดเนาะ พี่แกเอาปะแดกใส่เนาะมาดิขั้นตอนสุดท้ายเนาะนี่วาหละกระบบนน้ำเด็กน้องเยบักออร์กระพาขาใส่ได้เนาะอาหารเกิดไหมนี่ามสนอ้โหกัชสีดาท้องให้พอหันเด้องโตหันหูีหัวสีหว ่ยออกข้ามิีพาอน้องีิกู้เออจะบุกออกกันเลยโอพอจเลิกเหบุมาชาวนไม่ใช่กรเอานอนให้รเานที่ลูกกะเออเออบก่ชุ่มเลยแป๊ตัวแรกผมิเอไยแต่ตอนก็หาเออมนบิวนุมเด เด็กๆ่าเป็นเกัค่ะีิโต้นต้นตายเล็กนะเพราะเือน่้าอ้นกินขนาดพี่น้องเหตุผลของขมามเมพะอาจารย์นี่เลยนอพี่น้องตอนนี้กะเฮ็ดเด้แล้วเนาะชิมงพอชุบจุ๊บว่ะคัวดเต็มห้องเอยขี้ขวตมห้องเลยฉันกชุบุบอยู่อ่นี้ก็กินขม่นเ้ อันนี้กระป่นกบอันนี้ตำแจ่วนะพี่น้องอันนี้กระขัวนุแล้วพี่น้องกับพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กัขอโตไปกินข้าวกันเด้อไปายพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องแซ่บบ่ะพ่บไปไปเนี่ยไปาย